สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะมามีและเด็กๆมาเที่ยวกันที่ ก๋วยเตี๋ยวชมทุ่งสารยานั่นเอง เราจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมตรงนี้กันนะคะ เขามีทั้งให้จับของขวัญนั่งรถไฟฟรี มีบ้านลมด้วย แล้วบรรยากาศก็ดีมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะข้างในมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ไปไปไป สามห้าค่ะ เอ็นยาหลบเร็วเลยยาหลบหน่อยค่ะหลบหน่อยเลยค่ะหลบหน่อยค่ะ ตรงไหนเลย
ไปตามมาไม่ไป
มาตามมามีเร็ว
ตามมาไม่ไปเร็ว
ตามมา
เดี๋ยวกินเสร็จเอาบิลมาจับฉลากฟรีนะ
ไปทางไหนนะคะทางนี้นะคะ
ครับ
เอาแล้วเมื่อกี้เขาบอกให้มาทางนี้
ซ้ำ ไปเลย ไปไปไปเดินไป อ่ะ
ไปได้อะไรมาบ้างคะ นั่งนี้นั่งนี้ ฮะข้าวให้เสร็จก่อนนะคะ
กินเค้กค่ะ
ได้
กินไอติมอ่ะ
น้ำมูก เดี๋ยวสิใจเย็นๆอุ้ยพอดีมากเลยอะ รสชาติอร่อย อร่อยจริง
กินยากระตุก
นี่มามีสั่งวุ้นเส้นไป อุ้ยเหนียวมาก วุ้นเส้นเหนียวมาก
มันเจ็บเจี๊ยบเลยปะ
อืม อร่อยอ่ะ รสชาติดีเลยค่ะ รสชาติดีเลย เดี๋ยวให้ป๊าป๊า confirm ว่าดีไหม เป็นไง เนาะอร่อยเนาะ
ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยจริงๆ
อร่อย
ข้าวกับข้าวกับข้าว
ก็เนี่ยมี แหลมค่ะ
กินปะ อร่อยไหมคะอลิส ไอ้ย่า อร่อยไหม ลองกินนี่กินโชว์หน่อย
ยิ้มสวย
ไม่อร่อย
นี่จะ
ๆอืม
อ่า พี่เสียใจนะ
ยิ้มสวยๆนะถอดแมสถอด
อร่อยมาก
นะอลิสอร่อยมากเหรอคะไหนโชว์สิอ่ะอ่ะ โอ้โหอลิสเก่งมากไหนไหนอันย่าไหนอันย่าคะ
รีวิวหน่อยอย่ารีวิวหน่อยไก่เป็นไงบ้าง โอ้โห
อย่าเงยเงยอย่าเงยเดี๋ยวติดคอ
รีวิวหน่อยดิ
เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยเคี้ยวก็ กินดีๆลูก ของเล่น กินดีๆเร็ว ไม่ออกมันเป็นเน่าหรือทำไม่ผิดไม่ใช่ด้วย ป้าก็เดินลำบาก สิบรอบก็ต้องมีแหละ
แอม
นี่นี่เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกันนะคะ เขาจะมีที่นั่งดูรอบๆร้านเลย เดี๋ยวเราไปนั่งกันชมวิวดูอะค่ะ ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะแดดมากแต่แดดแรงมากเลยอะดูดิหน้าหนาวอะไรแดดแรงมาก
หน้าหนาวแดดก็ต้องแรงแหละ
แดดไปหมดแล้วเนี่ยร้อน
อย่างเงี้ยรีวิวหน่อยเงี้ย
สนุก
สนุกอะ ทีนี้ถอดแมสทำไม
รออะไรอยู่คะรออะไรอยู่
รอรถไฟอยู
รถ่ไฟยังไม่มาใช่ไหม
ใช่
รอคิวใช่ไหม
ไอ้ย่าบอกสิย่าจะนั่งสักกี่รอบ
สิบรอบ
อลิสนั่งกี่รอบคะห้าเหรอเอ็นย่าแม่อ่าโหแว่นเอ็นย่าไปไว้ไหนคะรูปดีๆแต่ที่มันสวยๆบ้านนี้มันสวยตรงไหนมันไม่ได้น่ารักอย่ามามีไม่พูด
อะไรเอ็นยังไง
ซื้อตั๋ว
โลน
อ่ะรีวิวหน่อย
มาเมื่อกี้นะคะ วันนี้วันเด็กนะเขาก็จะให้เด็กๆนั่งฟรีแต่ผู้ใหญ่นะคะ เสียคนละหกสิบบาทจ๋าเราจะไปกันแล้ว เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมนะเด็กๆตื่นเต้นปะตื่นเต้นครั้งแรกเลยใช่ไหมนะ
ระวังข้างหลังนะข้างหลังเขาจะโดนล้มตัวเอง
อ่าเข้าเข้าเข้า
คืออะไร
ก็คงต้องยอมร้อนแล้วอันนั้นอ่ะ
ไอ้คืออะไร
เขาจะโดนโคมไฟต้องปิดแล้วนะ
โอ้อุโมงค์อุ้ยเร็วขึ้นเร็วด้วยเร็วด้วย ชอบตาอะไร เฮ้ย โอ้กระต่ายกระต่าย เฮ้ยตัวอะไรยีราฟ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ คนแคะ
โอ้ยอันนี้คืออะไร
โพนี่
ยูนิคอร์นเหรอ
อ่ากระโดด
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบาย เราได้กี่รอบได้สองรอบอ่ะ
แล้วหนูตกแต่งน่ารักมาก คือพ่อบอกว่าให้ปิดคะแนน
สิบคะแนนด้วย
present present นั่งเต็มเต็มตูดไปสิ อลิสยังนั่งได้เลย
แต่ว่าไงนะแอมดูให้ดูให้อะไรด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะหยิบเลยค่ะหยิบได้เลย
ป้าเจถือของ
หยิบที่เป็นรูปไข่นะที่เป็นไข่อย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวพี่คนให้คนให้
เอาลึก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 
อ่ะลึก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 อ่ะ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 
ลึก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 
ล้วงล้วงลงไปล้วงลงไป
ล้วงลงไปล้วงลงไปลึกลึก
ชอบสีอะไรเอาหยิบสีนั้นเลย
ล้วงเลยเอาลึกลึกเลยอ่ะแล้วแต่เลยเอาอะไร
ชอบสีอะไรหยิบสีนั้นเลย
อ่า
เอาสีนี้ ให้พี่แกะให้ให้พี่แกะให้
ได้ได้เอ็นอยากได้ชากุ
น่าเดี๋ยวแบ่งกันเดี๋ยวแบ่งกัน
จะได้หรือเปล่าเนาะไอ้นั่นเหรอหมูเด้งเหรอ
ชอบสกุชชี่เหรอ
จ้า
ได้ไหมเนาะได้หมูเด้งไหมเนาะ สิบสอง สิบสองตัวไหนเอ
สอง่
ย ว้าวนี่ไง
ว้าวเอาไปแบ่งเล่นกัน
โอ้โห
อาลิเล่นของตัวเอง
อ่าเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปหน่อยนะ
อาลิต้องเล่นของตัวเอง
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อ่าพี่ถ่ายอ่าถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนโอ้โห
ต้องแบ่งกันเล่นสิคะ
ต้องแบ่งกันเล่นต้องแบ่งกันเล่นหันหน้ามา
พี่ถ่ายรูปหน่อย อ่ะหันหน้ามาหันหน้ามา
หันหน้าอลิสช่วยกันถือเร็ว
อะไรเธออะไรเธออ่า
อ่ะช่วยกันถือช่วยกันถือ
ช่วยกันถืออ่า
อ่าหนึ่งสองสามมองกล้องหน่อยค่ะ น่ารัก จังเลย โอเคค่ะ
เกลียดการจิกตาว่ะเกลียดการจิกตา
อันนี้
มีจิกเราก็มาถึงอีกหนึ่งคาเฟ่นะคะ เรากลับมาที่เดิมกับที่หมอมีฮัสคาเฟ่นะ วันนี้ก็คือของวันเด็กใช่ไหมไม่รู้จะมีจับรางวัลหรือเปล่าอ่ะให้ให้พี่เขาพี่เขาออกไป
คาเฟ่กระต่ายค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารกันนะคะ
คาเฟ่กระต่ายค่ะ
ค่ะ
ไม่กระต่ายค่ะ
โอเค เดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆไปเล่นกันนะคะ เดี๋ยวมามีขอไปสั่งอาหารก่อนค่ะ
แล้วอ่ะเราก็ไปเล่นสนามเด็กเล่น ได้ไหมป๊าป๊า
ได้ ข้ามข้ามสะพานข้ามสะพาน
อุ้ย เป็ด กระต่าย
บ้านกระต่ายอยู่ฝั่งนู้น บ้านกระต่ายอยู่ฝั่งนู้นข้ามสะพานไป พาน้องข้ามสะพานอลิสไป ข้ามสะพานไปนู่น
ปลา
ไปได้เลยครับ
ข้ามสะพาน
ไปข้ามสะพานไป
ข้ามสะพาน
ไปเลย
ดดระวังตกน้ำนะ
อ่าบอกน้องด้วยเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
อลิสเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไป ไปดูบ้านกระต่าย
นู่นอะไร มาก่อนมา
ทำแบบเพี้ยนย่าไงอลิส วันนั้นเพี้ยนย่าทำแบบไหน เพี้ยนย่าทำแบบไหน นี่อ่ะอลิสทำบ้างเร็ว ทำแบบเพี้ยนย่าบ้าง ทำไหนนี่ กระต่ายขนอนอย่างงี้ฮะใช่ป่ะ อ่ะเสร็จแล้วป่ะ สกปรกไม่เอาสกปรกอย่าหัวไปจุ่ม เสียงอะไรโอ้เสียงน้ำพุ เสียงน้ำพุมีเป็ดด้วย
เป็ด
เป็ดปลอมๆ เป็ดร้องไง อ่ะเดินเดินวนไปทางนู้นเลย ลงเลยเล่นพร้อมกันได้ เล่นพร้อมกันได้
สไลเดอร์ลงมา เออ แล้วก็ไปขึ้นอันนู้น ขึ้นอันนู้นแล้วใช้สไลเดอร์ได้ไงไปเล่นสไลเดอร์วนๆได้ ขึ้นกระไดเขียวนั่นน่ะ ขึ้นกระไดเขียว ไปต่อคิวเขา
เฮ้ยอลิสทำอะไรอ่ะ
มารู้จักใคร
มุตตะข่าย มุตตะข่ายไปไหน
อุปรู้
มุตตะข่ายไปสไลเดอร์ใช่ไหม อ่าฮะ
อะไรเล่นเล่นสไลเดอร์ที่เป็น แต่ชอบเล่นแคมมารีมากกว่ามันกระโดดกว่า ยาก็มันออกแล้ว แล้วเล่นสไลเดอร์นี้ก็ได้ สไลเดอร์
เล่นด้วยกันได้เล่นด้วยกันได้เข้ามาเอนญ่าเอนญ่าหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนให้น้องเข้าก่อนเอนญ่าหยุดก่อนเร็ว อ่ะหยุดก่อนเอนญ่านั่งก่อนอ่ะโอเคอ่ะเข้าได้ อ่ะเข้าได้เลย
โอ้
เข้าได้เลย อ่ะเล่นพร้อมกันได้ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยกลัวโอ้ยน้องกลัว อ่ะลงมาก่อนลงมาก่อนอ่ะคู่กันพร้อมกันนับหนึ่งสองสาม อ่ะเอาอีกรอบเอาอีกรอบ เอาอีกรอบนับด้วยนะ อ่ะ อ่ะเตรียมพร้อม อ่ะนับด้วยนับด้วย
One, two, three. เย้
ทำอะไรคะ นี่ นี่ มาเมสั่งพัดลม ดี ไอ วาย มาให้เด็กๆนะคะ เราจะมาติดกันนะว่าทำอะไรกันดี ต่อกันแบบไหน มา พร้อม อุ้ยเปิดได้ด้วยเหรอ เปิดได้ด้วยเหรอ อ๋อ อ่ะต่อต่ออ่ะนั่ง เดี๋ยวเรามานั่งทำกัน อ่ะ
สติกเกอร์มีรูปอะไรบ้าง
มาอลิสของอลิสอันนี้ใช่ไหมคะ
จะมีรูปดอกไม้แล้วก็มีรูปอะไรทางในอะคะใช่
สรุปสลับกันได้ใช่ไหมเนี่ย
รูปอะไรเอ่ย มีรูปอะไรมั่ง เปิดให้ครบ อุ้ย รูปหมา
เดี๋ยว อ่า มา อ่าแกะให้หน่อยเดี๋ยวป้าแกะให้
รูปรูปอะไรเอ่ยรูปอะไร อันนี้รูปอะไร ย่านี้รูปอะไรเอ่ย
ป้า
รูปป้ายใช่
และเนี่ย
แอน
ฮะ
อ่า
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
อันนี้คือกาว
ป๊าป๊าดูว่าเป็นจระเข้นะ
อันนี้คือกาว ใช่ไหม อันนี้คือกาวหรือวิปครีมนะ แบบที่ทำเป็น น่าจะเป็นกาวเนาะ กาวติดของ
น่าจะเป็นกาว
ไม่เลย
อ่ะ ให้โรย อันนี้ให้โรยใช่ไหม
กาวต้องให้มามี
เดี๋ยวให้มามิทำให้
ควบคุม
อ่ะ อลิสเรียงก่อน
อันอันนี้คืออะไรอ่ะ
อลิสเรียง ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เขาเอาให้มาทำอะไร มันคืออะไรก็ไม่รู้
มันเป็นรูปอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ ดูไม่ออก
รูปลูกโป่ง
แกะให้ยาหน่อย
เออเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวทำให้ทีละคน ใจเย็นนะ คิตตี้เราเนี่ยค่ะ <laughs> แปะตรงนี้นะ นี่จะทำให้ดูนะ เดี๋ยวหยดตรงนี้ก่อน
อันนี้มันเป็นคือ
ตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยมันติดน่ะ นี่เสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาแปะ แปะลงไป นี่ อันนี้
ต้องปล่อยมันแห้งก่อนเหรอ
ต้องปล่อยให้แห้งนะ อย่าไปจับมันนะ หรือว่า อ่ะ คราวนี้เอ็นย่า เอารูปไหนคะ
เอารูปหมี
อ่ะ เอารูปนี้เหรอ เนี่ยนะ ตรงนี้นะ อ่ะ เอาจับ
ร้อยมาแห้ง
จับ รอให้มันแห้ง อ่ะ อลิสจะแตะตรงไหนต่อ เหมือน
ตรงนี้ป่ะตรงกลางป่ะอะไรตรงนี้
เหมือน ตรงนี้
แบบนี้ป่ะ
เออ มันแข็งนะคะ
จะอ่านรูปนี้
อ่ะ เอารูปนี้ มันไม่ลงอ่ะ
ครบยังแอม
แป๊บนึงนะคะ จำไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs>
จำก็ครบแล้วค่ะ ครบแล้ว ครบแล้ว
ครบแล้ว
อ่า สวย สวยนึงนะ
ที่หลังกา มันตูสิ
อ่ะไอ้เนี้ยไอ้เนี้ยแปะนะ
นั่นแหละ
เอ๊บอย่าแปะเร็วแปะแปะหน่วยดู
อย่างที่หลังกาดู
เออกดเข้าไป
ดู เขามีเปิดมาให้แถมค่ะ
กดเข้าไปเอ อ
นี่ค่ะ
โอ้
สวยสวยและนี่คือกิจกรรมของเด็กๆที่ทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวขอดูทีละคนไหนขอโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โหไม่ต้องใกล้มากไม่ต้องใกล้มาก นี่โอ้โหสวยอ่ะของพี่เอนญ่าล่ะคะ นี่สวยหลุด <laughs> อ่ะหลุด
ที่ได้ค่ะ
เออถือได้ด้วยถือได้ด้วยโอเค
หลุด
หลุดเดี๋ยวมันมีเป็นกิจกรรมเพ้นหน้านะคะวันนี้ที่นี่เขามีกิจกรรมเพ้นหน้าให้ด้วย
นี้แปะให้
จับเห็นหน้าแบบกวางอ่ะ
นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าอลิสเนี่ย จะออกมาเป็นยังไงนะคะ นี่ แล้วต่อคิวที่น้องเอนญ่าและมัมมี่นะจ๊ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่เดี๋ยวให้อลิสมานี่เอนญ่ามาให้พี่พี่เอนญ่านี่ก่อน
โอ้โห
เร็ว
รีวิวสิรีวิวหน้าอะไรเอ่ย
อ่ะ ให้พี่เอนญ่าเลือกก่อน
ปลา
หน้ากวางใช่ไหม
<laughs> นิดนึงอีก นี่ยังไม่เสร็จ
ก็ไม่ต้อง
จะปาได้
อันนี้จะปาลูกโป่งเหรอ
ปาให้แรงที่สุดเลยนะเอาแรงๆเลยนะแรงๆถ้าฟังป้าก่อนนะถ้าปาไม่โดนสามดอกเอาให้ได้สามดอกนะถ้าอันนี้ปาไม่โดนอันนี้จะอดได้ของขวัญนะคะ
อ่ะลุย เดี๋ยวมาลุ้นมาลุ้นอลิสปาลูกโป่ง อันนี้มายืนกับป๊าป๊ามา
ต้องมั่นใจ
ได้อยากอยากเป่า
เอาแรงๆเลยนะลูก
อันนี้มายืนตรงนี้เร็ว
แรงๆไม่เหินนะคะเอาตรงๆนะ
มายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้
จับตรงนี้เดียว จับอย่างนี้ จับแบบนี้ตรงนี้ไม่ได้ <laughs> อย่างนี้เหินไปนู่นอ่ะดูป้าดูป้าป้านะจับอย่างนี้ดูป้าไว้ก่อนนะ
บอกว่าไม่
โอเค นี่นะหนึ่งแล้วนะอ่ะอ่ะอลิสปาปาจับอย่างนี้
เอนญ่ามายืนตรงนี้มายืนนี่
จับตรงนี้ ลูกดอกมันแรงลูก
ยืนลุ้นตรงนี้เร็วมาดูนี่ดูนี่
หนึ่งสองสาม
ดูนี่ โอ้ย
โอ้ย
เกือบแล้วเกือบแล้วเอาใหม่เอาใหม่
ป้าว่าไม่รอดอีกสองดอกเดี๋ยวป้าปาเอง
เอาใหม่ เอาใหม่
อ่ะเอาใหม่หนึ่งสองสาม
รอดรอด
โอ้ไม่รอด
<laughs> ลงพื้น
มาเดี๋ยวป้าปาเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ของขวัญ
<laughs> เดี๋ยวไปให้ของขวัญ
ไม่ได้ อดเลย ไม่เป็นไร อดเลย อีกห้าของอีกคนนึง
ใช่ของอีกใบหนึ่งก็คือรวมรวมเป็นสามได้เมื่อกี้แจกไปสองแล้วใช่ไหมคะ
อ่าลง อ๋อเดี๋ยวไปสอง รอรอรอพี่ก่อนรอพี่ก่อน
นี่มังนี่มังนี่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งลูกดอกมันแรงลูก
ดูนี่ดูนี่
จับจับตรงนี้จับ
อลิเชียอลิเชีย พี่เอนญ่าสู้ๆเร็วเชียร์แล้วนั่งเชียร์นั่ง
หนึ่งสองสาม
ไปนู่นแรง
ไป
โอ้ย
ๆเฮ้ยอ่ะอีกหนึ่งดอกเอาแรงๆเอาแรงๆมั่นใจ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามไป
เอาแรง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 ๆมั่นใจหนึ่งสองสามแรงที่สุด
โอ
ว้าวมีลุ้นไหม
้
มีลุ้น
แล้วแล้วเลยเลยเหลืออีกหนึ่งค่ะ
อ่ะ
เล็กหนึ่งอ่ะอีกเล็กหนึ่งลุ้น
เอาแรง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 เอาแรงที่สุดหนึ่ง
อลิเชียอลิเชีย
หนึ่งสองสาม
สองสาม โอ้ไม่ได้แล้ว
เอ้ย
อยากเอา
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ป้า
อ่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ถ้างั้นอันนี้เดี๋ยวต้องให้อลิสนะของเล่น
เอ้ย
อ๋อ ไม่ได้ไปเพราะฉะนั้นอันที่สวยที่สุด
อดเลย
ที่เราถูกใจที่สุดเอาลูกเดียว
อ่านั่นแหละ
อ่า เอาให้พี่ค่ะ ดูซิจะได้อะไรจะได้รางวัลใหญ่หรือเปล่า
ลุ้นอลิสลุ้นอลิสลุ้นหน่อยเร็ว
ลุ้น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 
ลุ้นทำท่าลุ้นหน่อยทำท่าลุ้นยังไง
เบอร์สิบนะค
เบอร์ส
เบอร์สิบิ
ะ
บ เบอร์สิบ
เบอร์สิบพี่โบ กระเป๋าเป้ใช่ไหม
กระเป๋า โอ้ยกระเป๋าสวยเลย
โอ้กระเป๋าเป้สวยด้วย
อลิสเอาสีอะไร
เอาสีม่วงแน่นอน
สีนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่สีนี้ค่ะ
สีรุ้ง
เรามี เรามี
ไม่อยากเอากระเป๋าอยากเอาแต่ของเล่น
เออ นี่อ่ะอลิสได้นี้ของเล่นไม่ได้ได้เบอร์สิบค่ะขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสวยๆ
ขอบคุณค่ะก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว
หนึ่งสองสาม อีกลูกหนึ่งนะคะ
อ่ะสวยๆยิ้มสวยที่สุดหนึ่งสองสาม
อ่า หนึ่งสองสามโอเค
และสำหรับวันเด็กวันปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเราจะปิดคลิปด้วยการที่นี่นี่ได้จับรางวัล ได้ทำอ่าพัดลม ดี ไอ วาย กันนะสนุกได้เพ้นหน้าด้วย ใครนะคะผ่านไปผ่านมาถึงไม่มีกิจกรรมก็แล้วแต่มาเที่ยวที่นี่ได้นะ The Bunny Hut Cafe นะคะสนุกกิจกรรมเยอะจริงๆแม่ confirm ของกินดีราคาไม่แพงด้วยนะอย่างที่บอกเลยและเด็กๆสนุกมากไว้พบกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดอะไรคะ
กดไลค์
กด subscribe ให้กับน้องเอนญ่าและน้องอลิสด้วยนะคะบ๊ายบา
กับอินเดีย
ย นี่แล้วพี่เขาก็ยังจะให้ของขวัญด้วยนะเอนญ่าชูซิมีอะไรคะ ได้เลยคะ หมายถึงให้ดูค่ะให้กล้องดูค่ะถือยังไง <laughs> อย่างนี้ถือให้กล้องดูไม่ได้ให้ขนมเนาะแล้วก็ของขวัญขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ